อืม อืม
ของขวัญยกหัวลูกยกหัว
โอ้เก่งจังเลย
อ้ายกหัวยกหัว
เออ
ยกหัว ยกหัว
อืม
ของขวัญยกหัว
เออ
ยกหัวไอ้ไอ้ไอ้ยกหัวยกหัวหัวตัก
เออ เออ เออโอ้โหเก่งจังเลยเออ
โอ้ยโอ้ยใส่หัวเต้นด้วยเต้นด้วยอ้า
เออ
ที่หน้าตาน้องไม่เหนื่อยนะเนี่ย
เอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจูบพื้นเลย
อเออเอ๊ะไหวไหมไหวไหมเอ๊ะ เอ๊ะ
เอ้ย
อืม
เอ้ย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 
อืออือ ไหวไหมลูกอืม
เอ้ย
อืม ไหวไหม
ไหวไหมของขวัญ
อ๋อ อ่า อ่า
หืมไหวไหมน้องของขวัญ
อืม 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 เหนื่อยแล้วพ่อ เหนื่อยยัง
เหนื่อยไหมคะน้องของขวัญ นี่เราไม่ได้ทรมานลูกใช่ไหมปกติมันต้องฝึกอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เอ้ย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  อืมว่ายน้ำว่ายน้ำนี่ดูขาอืมถีบเป็นจังหวะ ดีไหมคะน้องของขวัญ อ่าเอาชักชักชักมีอารมณ์แล้ว เฮ้ยมีอารมณ์แล้ว เฮ้ยเอ้าน้ำลายก็หกเฮ้ย
เอายืนโชว์เลย อืม ยืนโชว์เลย
มีอารมณ์แล้วนะ
ยืนโชว์เลยค่ะเอาไปเช็ด
นี่เช็ดเช็ดได้ไหมเนี่ย
เช็ดได้อันนั้นมาเช็ดมือเมื่อกี้นี้ เออ
นึกว่าเช็ดตูดน้องแล้วมาเช็ดปากน้องดีกว่ามา
ไม่เช็ดมือ
<laughs> ไอ้ยะ
อ่ะยืนอ่ะยืนอ่ะ อืม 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 อืม
ของขวัญ
ของขวัญคอแข็งเหรอ
กินเหล้าเก่งอะ กินได้แต่เหล้าสวิสเอ้ยเหล้าเหล้าสกอตนะคะ
อืม อืม
เหล้าไทยกินไม่ได้
อืม อืม เออ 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 อืม อืมอืม อืม
<laughs>